โอ้สายก็พัน โอ้โห สายมันพันปลายแล้วครับผม อ่ะนี่ครับกระสูบ ใสดีครับผม มันกัดอยู่ กัด เหยื่อยางจัดเต็มนะครับผมตัวนี้เป็นสี ฟ้าหางส้มนะครับ นี่ครับ เป็นกระสูบฝูงนะครับผมที่เข้ามา ตามตุมตามอยู่โอเคครับฝากผลงานนะครับเหยื่อยางจัดเต็มครับผม ลองใช้ดูนะครับผม สุดยอดมากๆครับ